สวัสดีทุกท่านที่รับชมและสวัสดีผู้ติดตามทางเพจและช่องทาง YouTube Channel สวนครีมโอ Cream-O Garden ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นุ้ยมารีวิวแกะกล่องรีวิวสั่งซื้อบอนสีออนไลน์มานะคะ นุ้ยสั่งบอนสีมาจากในกลุ่มต่างๆนะคะ ซึ่งมีหลากหลายกลุ่มมากๆเลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะคะ ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ แม่ค้าส่งแบบใส่ตะกร้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้มีส่งมาสามต้นด้วยกันนะคะ การแพ็คมีการดาม ดามเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างนะคะ ในตะกร้านะคะ เพื่อลดความเสียหายนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ น้ำนี่คือเป็นขวดที่ดามมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นแรกกันก่อนเลยค่ะ ต้นแรกของเราค่ะ นี่ค่ะ บอนสีเทพกนกนะคะ ดูความแดงของเขาค่ะ แดงยันก้านเลยนะคะ แดงลงก้านสวยๆกันเลยนะคะ บอนสีเทพกนกนะคะ สามใบสีแจ่มๆแบบนี้นะคะ นุ้ยซื้อมาในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่รวมค่าส่งค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ หลวงราชเสน่หานะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ มีสามใบค่ะ ต้นค่อนข้างโตแล้วนะคะ แบบนี้ค่อนข้างโตเนาะ ไม่ใช่แบบ ใบจิ๋วดึงอะไรอย่างนี้นะคะ แบบนี้คือโต โตสำหรับนุ้ยแล้วนะคะ หลวงราชเสน่หานุ้ยซื้อมาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลยนะคะ ต้นนี้น้องมีชื่อว่าเสือพรานนะคะ เสือพรานต้นเล็กต้นนี้นะคะ โดยซื้อมาในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ครบสามต้นแล้วนะคะ แล้วทั้งหมดนี้สามต้นนะคะ มีค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ราคาวันที่ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ